พื้นฐานเดิมของ UNH เนี่ยด้วยตัวธุรกิจมันเนี่ยผมมองว่ามันก็โอเคนะครับด้วยความที่เขามีฐานลูกค้าเยอะนะครับคือผมมองว่าสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดของ UNH เลยเนี่ยคือข้อมูลลูกค้านะครับสำหรับธุรกิจประกันนะ ความที่ธุรกิจประกันเนี่ยมีฐานลูกค้าเยอะเนี่ยมันทำให้เขาสามารถ คำนวณพวกเบี้ยประกันหรือว่าคำนวณความเสี่ยงในพอร์ตลูกค้าของเขาเนี่ยได้ดีกว่าบริษัทประกันที่เกิดใหม่หรือว่าบริษัทประกันที่มีฐานลูกค้าน้อยนะครับมันก็สามารถลดความเสี่ยงโดยรวมได้ด้วยเขาเรียกว่าแบบ pool portfolio อะไรพวกนี้นะครับซึ่งโอเคอันนี้เป็นข้อดีจริงไหมจริงนะครับถามว่าข้อเสียของเขาคืออะไรนะครับข้อเสียเนี่ยของบริษัทประกันเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปทุกคลิปนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้วอร์เรน บัฟเฟตต์จะเข้ามาถือแล้วนะครับแต่ผมก็ยังคิดว่าข้อเสียเป็นเหมือนเดิมก็คือตอนนี้ บริษัทประกันในอเมริกาเนี่ยมันเป็นเป้าหมายชั้นดีเลยของภาครัฐนะครับไม่ว่าจะเดโมแครตเข้ามาหรือว่าจะฝั่งรีพับลิกันเข้ามาเนี่ยถ้าเกิดว่าใครก็ตามนะครับที่ทำให้บริษัทประกันเนี่ยแบบว่าอย่างเช่นลดค่าเบี้ยลงนะครับทำให้ลูกค้าเบิกเบี้ยประกันง่ายขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะได้ฐานเสียงไป นะครับซึ่งพอคุณฟังดูแล้วเนี่ยมันก็ดีป่าวว่าพี่แบบว่าลูกค้าเบิกเบี้ยได้ง่ายขึ้น เบี้ยประกันน้อยลงอะไรเงี้ยมันดีแน่นอนแต่ว่ามันดีสำหรับฝั่งประชาชนเนี่ยมันไม่ได้ดีสำหรับฝั่งของเจ้าของ UNH หรือว่าไม่ได้ดีสำหรับฝั่งของผู้ที่ถือหุ้น UNH ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าตัวธุรกิจมันดีแต่ว่ามันมีปัจจัยที่น่าจะมากระทบบริษัทค่อนข้างเยอะนะครับอันเนี้ยคุณก็ลองไปดูในงบล่าสุดของ UNH เขาก็ได้อันนี้ผมเพิ่งอัปเดตไปอย่างที่บอกไปว่า UNH เนี่ยเขาก็ประกาศมานะว่าเขา แบบให้เคลมเยอะขึ้นนะครับมันก็แอบเหนื่อยนิดนึงใช่ไหมแต่ถามว่าหลังอันนี้คืออีเวนต์ก่อนที่คุณปู่จะมาซื้อนะครับโอเคหลังจากนั้นเนี่ยคุณปู่มาซื้อ UNH ใช่ไหมครับซึ่งหุ้นเนี่ยมันก็ขึ้นไปเยอะนะครับโอเคตรงนี้มันดียังไงนะครับก็คือคุณปู่เนี่ยเขา ค่อนข้างเซียนในธุรกิจประกันอยู่แล้วนะครับเขาก็มีคุณอาจิตอยู่ในตี้เขาอะนะถามว่ามันดีไหมเนี่ยมันก็โอเคมันอาจจะ ดีขึ้นในเรื่องของว่าเอาความรู้จากคุณปู่เนี่ยมาโคกับ UNH มันก็ทำให้ธุรกิจเดิมเนี่ยก็อาจจะแข็งแรงขึ้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้ล้าง ข้อเสียเดิมนะครับที่แบบว่าภาครัฐก็มองว่าธุรกิจประกันอะไรเงี้ยมันก็เป็นเป้าที่น่าโจมตีได้ง่ายผมก็ พูดไว้ประมาณนี้ละกัน